Lovely Scene Entertainment ภูมิใจเสนอ
ธรรมะพระธรรมสยามเมืองยิ้ม นำพาความสุขมาใส่ใจ ธรรมะของพระพุทธเจ้าไม่เลือกที่รักมักที่ชังในการให้ผลใครทำใครได้ใครไม่ทำก็ไม่ได้ยุติธรรมที่สุดแล้ว เหลือแสนถึงฟ้าแสนปลื้มมิลืมมวลมนุษยชาติธรรมะคือพระธรรมแห่งพุทธศาสนาให้ทุกผู้ทุกคนประจักษ์แจ้งรู้ตื่นรู้เบิกบานในที่สุด ศาสนาพุทธมีคำสอนเรื่องเหตุผลที่ชัดเจนกว่าศาสนาอื่นแม้ว่าทุกศาสนาสอนให้เป็นคนดีแต่ไม่ได้อธิบายว่าทำไมต้องเป็นคนดีส่วนศาสนาพุทธจะอธิบายทั้งเหตุและผลของการเป็นคนดี คนดีในความหมายของพุทธศาสนาคือต้องฉลาดรู้เท่าทันคนด้วยคนที่ไม่รู้มักคิดว่าถ้าเป็นคนดีจะมองทุกคนในแง่ดีหมดแล้วจะถูกคนไม่ดีเอาเปรียบซึ่งนั่นไม่ใช่ความหมายที่ถูกต้องของคนดีจำไว้นะถ้าไม่มีใครคบจงเลือกเดินคนเดียวถ้าหาคนมีศีลเสมอกันหรือสูงกว่าเดินไปด้วยกันไม่ได้พระพุทธองค์ทรงให้เลือกเดินไปคนเดียวเพราะเลือกคบคนอย่างไรเราก็จะเป็นอย่างนั้นถ้าคบคนพาลคนโกงหลงกามคุณถ้าสติเราไม่พออีกไม่นานเราก็จะซึมซับสิ่งเหล่านั้นได้โดยไม่รู้ตัวถ้าไม่มีคนที่มีศีลธรรมรอบตัวเลยจงเลือกเดินคนเดียวและมีสติเป็นเพื่อนพระพุทธเจ้าทรงสอนบันไดสามสิบแปดขั้นสู่พระนิพพานในมงคลสามสิบแปดด้วยการละการเสพอบายมุขและการสร้างบาปรวมทั้งสร้างบุญกุศลทั้งหลายและชำระจิตใจให้สะอาดและบริสุทธิ์ด้วยจิตภาวนานั่นก็คือสติสมาธิปัญญาเพื่อกำจัดกิเลสตัณหาโมหะอวิชชาให้หมดจากใจ กิเลสคือโลภโกรธหลงมันคอยชวนคนให้ทำผิดตลอดเวลาคนที่ไม่ได้ศึกษาธรรมย่อมไม่รู้จักมันหลงเชื่อมันทำตามมันมันก็พาไปพบทุกข์คนในโลกนี้ส่วนใหญ่จริงๆไม่ค่อยได้คิดอะไรหรอกเคยทำมาอย่างไรก็ทำอย่างนั้นไปเรื่อยๆทำตามๆกันไปนี่คือคนส่วนใหญ่ในโลกเป็นอย่างนี้ไม่ใช่แค่ชั่วอายุคนเดียวนะบางทีเป็นสิบเป็นร้อยอายุคนก็ทำไปอย่างนั้นไปเรื่อยๆแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่เราใช้ความคิดแล้วเริ่มคิดนอกกรอบคำว่าอยู่ในกรอบคือทำตามๆกันไปไง เริ่มคิดนอกกรอบตั้งคำถามเกิดขึ้นแล้วหาคำตอบ เดี๋ยวจะค้นพบสิ่งใหม่ๆ จะเกิดพัฒนาการใหม่ๆ เกิดขึ้นเป็นปัจจัยนำมาสู่ความสำเร็จในชีวิตของเราได้ หยุดคิดไตร่ตรองในปัจจัยต่างๆ นานาแห่งโลกนี้อย่างมีคุณธรรม สาธุในธรรมทุกท่านเธอแล้วพบกันใหม่ ศีลเสมอกันฉันและเธอ